สวัสดีน้องๆสวัสดี เอฟ ซี อีกแล้ว วันนี้เรามาลอง ผ่าฝนกันไปเลย แต่ฝนยังไม่ตก ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัว หลาใบแข่งซึ่งตัวนี้ กระดูกไม่อ่อนเท่าไหร่นะ ลมไม่แรงก็น่าจะขึ้นได้ ซึ่งเป็นสูตรแข่งสนามน้องๆเอ๋ย มิฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นผ่าฝนได้น้องๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมัดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกันพร้อมกับบังหมัดเลยนะ เพราะถ้าบังหมัดไม่ขึ้นตอนที่ฝนกำลังจะตก มันก็ไม่ได้ขึ้น มิฉะนั้นก็ขึ้นเลยนี่ ไปดูกันเลยน้องๆว่า ลักษณะจะเป็นแบบไหนนะ นู่นน้องๆ ไปนู่นแล้ว โอ้ใช้ได้ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เห็นกันไหม เดี๋ยวมาจะซูมให้ดู อีย มองไม่เห็น นักร้องเป็นอะไรแล้วมาอย่าแป๊บนะน้องๆ นู่น อยู่นู่น ร่วงแล้วร่วงแล้วร่วงแล้ว เดี๋ยวมาจะขึ้นมาให้ดู โอ้ย ร่วงแบบดุเดือด โอเคมาดูใหม่ เอาใหม่ จะขึ้นมือเดียวนะไม่รู้ขึ้นได้ไหมนะ แบบนี้นะ ห้าสี่สามสอง ไป ขึ้นได้ ไปแล้ว ลงมาจะไปที่สายนะไม่รู้ทันไหมนะ โอ้โหมา ของพวกมาอีกสองตัว ซึ่งเป็นหางปลาหนึ่งตัว โอ้ ขึ้นนู่นแล้วไปที่สายทันไหมไม่รู้ ไปก่อน โอ้ไม่ทันแล้วน้องๆลงเสียแล้ว โอ้โหลงดุมาก นี่ของพ่อบังหมาด เอียงเอียงเอียง ลมหยุดเสียแล้วน้องๆ โอ้ ไม่น่าจะรอดน้องๆ ลมมันได้ลาเว้ย โอ้น้องๆลมหยุด มัน มันลมมันลม ไม่รอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอดน้องๆปัง ไม่รอดจริงๆด้วย ลมหยุด มีแต่ฝนล้วนๆไฮยาลังกา โอ้โหนิ่งสงบทุกคนดู ใบไม้ไม่ขยับเลยสักนิดเดียว หยุดสนิท โอ้โหหมดลมน้องๆมีแต่ฝน ล้วนๆ โอเคแบบนี้คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ หมัดขอตัวไปก่อนน้องๆสบายเฮ